วันนี้วันแรกนะครับผม รีโนเวทตึก 15 ชั้น 4 นะครับ วันนี้ก็ทำการนะครับเปลี่ยนหลอดไฟ ในห้อง 2 หลอดนะครับ เป็นหลอดนะครับหลอดไฟสำนักงานนะครับ ด้านในก็ 1 โคมจะมี 2 หลอดนะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ขนอุปกรณ์มาครับวันนี้แล้วก็ได้เปลี่ยนหลอดไฟนะครับ 2 หลอดนะครับ ส่วนตัวนี้ยังสว่างไสวอยู่นะครับผม ห้องน้ำก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าแสงสว่างน้อยมากเลยนะครับ แสงสว่างน้อยมากห้องน้ำ ห้องใหญ่นี่โอเคแล้วครับ ในการเปลี่ยนหลอดไฟแสงสว่างโอเคนะครับ ส่วนด้านหลังก็ ด้านหลังไม่มีหลอดนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนหลอดใหม่นะครับใส่ ด้านหลังไม่มีหลอดไฟนะครับต้องเปลี่ยนหลอดใหม่ใส่ครับ ขอบคุณมากครับ